ค่ะในช่วงที่3ของจังหวะบีกินนะคะท่าเต้นท่าต่อไปหรือว่าลวดลายต่อไปเนี่ยเรียกว่านิวยอร์กนะคะถ้าศัพท์ภาษาไทยครูใช้คำว่าไขว้หน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผู้หญิงกับผู้ชายก็ ควรจะเดินในจังหวะนี้เพราะเป็นลวดลายที่ใช้กันเยอะนะคะครูจะสาธิตจากผู้ชายก่อนนะคะ ถ้าผู้ชายเดิน basic ครบ12ก้าวแล้วในการเปลี่ยนท่าเต้นนะคะจาก basic นะคะจาก side step มาเป็นนะคะ ไขว้หน้า ภาษาอังกฤษเรียกว่านิวยอร์กผู้ชายจะเริ่มจากเท้าซ้ายก่อนเท้าซ้ายขึ้นหน้าตรงๆนับ1นะคะ เท้าขวาแยกไปด้านข้างนับ2ค่ะ หันตัวไปทางขวา90องศาแล้วไขว้เท้าซ้ายไปข้างหน้านับ3นะคะ ส่วนจังหวะที่4ลากเท้าขวามาแตะนะแต่เราไม่นับ4นะคะเป็นจังหวะเฉยๆเรานับแตะ จากนั้นก้าวที่4นะคะให้ผู้ชายถอยหลังด้วยเท้าขวานับ4ก้าวที่5แยก ให้ตรงกับผู้หญิงนะคะ ก้าวที่6ให้หมุนตัวไปทางซ้ายแล้วก้าวเท้าขวาขึ้นไปนับ6แตะ เราจะเดินให้ครบ12ก้าวก้าวที่7ผู้ชายถอยซ้ายนับ7เจอผู้หญิงนับ8ไขว้เท้าซ้ายไปข้างหน้านะคะหมุนตัวทางขวาไขว้เท้าซ้ายไปข้างหน้านับ9แตะ นะคะ ตอนจบนะคะตอนจบ ก้าวที่10ให้ผู้ชายถอยหลังขวานับ10 11ให้ก้าวเท้าซ้ายเจอกับผู้หญิงนับ11จากนั้นก้าวที่2ให้ผู้ชายถอยเท้าขวาไปข้างหลังนับ12แตะ ก็กลับเข้า basic เหมือนเดิมนะคะกลับเข้าไปเดิน basic ด้วยขาซ้ายตรงๆ1 2 3แตะ4 5 6แตะ7 8 9แตะ10 11 12แตะไขว้หน้านะคะ1 2 3แตะ4 5 6แตะ7 8 9แตะจบด้วยการถอยกลับ basic 10 11 12แตะค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะ สำหรับผู้หญิงเนี่ยนะคะในท่าไขว้หน้านะคะผู้หญิงจะเริ่มจากเท้าขวาถอยหลังก่อน นับ1แยกเท้าซ้ายด้านข้างนับ2หมุนตัวทางซ้ายนะคะแล้วก็ไขว้เท้าขวาไปข้างหน้านับ3แตะ นะคะจากนั้นถอยเท้าซ้ายนับ4เจอกับผู้ชายนับ5นะคะไขว้เท้าซ้ายไปข้างหน้านะคะนับ6แตะเพราะนั้นช่วงนี้จะหมุนตัว90องศาหมดนะคะ ก้าวที่7ถอยขวานับ7เจอ8นะคะไขว้หน้า 9 แตะ เวลาผู้หญิงจะจบก็จะตรงข้ามผู้ชายคือก้าวที่ 10 ถอยหลังซ้ายก้าวที่ 11 แยกเท้าขวานะคะให้เจอกับผู้ชายก้าวที่ 12 ก้าวซ้ายขึ้นไปตรงๆ 12 แตะเราก็จะกลับ basic แล้วก็เดิน basic ใหม่ 1 2 3 แตะ 4 5 6 แตะ 7 8 9 แตะ 10 11 12 แตะถ้าใครจะจบด้วยหมุนก็ได้นะคะครูจะเริ่มไขว้หน้าของผู้หญิงใหม่นะคะ1 2 3 แตะ 4 5 6 แตะ 7 8 9 แตะ 10 11 12 แตะแตะนะคะถ้าผู้หญิงคนไหนหมุนได้ก็ underarm turn 1 2 3 แตะนะคะก็เป็นอันจบท่าของไขว้หน้าค่ะ